สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังกันยายน 2568 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมภ์คนลัคนาราศีกุมภ์คงมีเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตมาบ้างพอสมควรเยอะหน่อยนะคะและเดือนนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเพราะมีดาวศุกร์ดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์เล็งนะคะ แล้วก็มันจะสร้างความเครียดความอึดอัดความกดดัน อะไรให้คุณมากหน่อยนะคะ คุณก็จะต้องเป็นคนใจเย็นๆเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไรมากระทบอย่าใจร้อนใจเร็วอย่าบุ่มบามเหมือนกับที่ดาวราหูกุมนะคะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆคิดให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรโครงสร้างอะไรเกี่ยวกับงานหรือบ้านเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีสติมีรอบคอบมีความรอบคอบนะคะ มันจะออกไปในทิศทางที่ดี มันจะไม่ได้ออกไปในทิศทางที่ทำให้เรา รู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกที่ มันเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเรามีสติรอบคอบ แล้วตัดสินใจดีๆเนี่ยนะคะบางทีสิ่งเหล่านี้ก็พลิกกลายเป็นสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเราได้นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรด้วยความละเอียด แล้วจะปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับ การใช้จ่ายเงินมีหลากหลายช่องทางนะคะมีหลากหลายช่องทางแล้วก็จะไปในทิศทางระมัดระวังเรื่องการลงทุนมันก็มีโอกาสสูงอาจจะมีการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆเยอะขึ้นหรือรวมทั้ง เกี่ยวกับ การใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับบุตรบริวารก็เยอะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการมีปัญหากับคู่ครองคนรักมีความอึดอัด มีความไม่เข้าใจกัน เยอะอยู่ถ้ามีปัญหากันค่อยๆเคลียร์นะคะอย่าเร่งรีบอย่ารีบร้อน บางคนไม่ได้มีปัญหากับคู่แต่มีปัญหากับหุ้นส่วนหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันก็ต้องระวัง ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสิ่งที่มองเห็นอีกก็คือระวังความขัดแย้งกับ คนในครอบครัว กับหัวหน้างานอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังได้อยู่ งานของคุณเนี่ยนะคะมันอาจจะ มีอะไรหลากหลาย คุณอาจจะมีทิศทางมี แง่มุมมีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับงานในการที่จะปฏิรูป หรือปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยคุณก็ต้องหาข้อมูลก่อนนะคะอย่าเร่งรีบ ต้องหาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะทำมันจะปลอดภัยนะคะ ทีนี้เราจะขอคำแนะนำจากไพ่ ขอคำแนะนำจากไพ่ยิปซีหน่อยนะคะ ว่าจะแนะนำอะไรให้กับคนลัคนาราศีตุลราศีกุมขออภัยค่ะ จะแนะนำอะไรให้กับคนลัคนาราศีกุมนะคะ คนลัคนาราศีกุมก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะ ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การใช้ชีวิตนะคะ จะต้องให้ อยู่ในทางที่เหมาะสม balance นะคะอย่าใช้ชีวิต ที่ เขาเรียกว่าใช้ร่างกายที่หนักหน่วงเกินไปมันจะป่วยง่ายนะคะ ขอคำแนะนำ3ใบค่ะคนลัคนาราศีกุม Emperor นะคะ Emperor มาโอ้ดีมาก Emperor Temperance นะคะ Temperance คนลัคนาราศีกุม สามเหรียญ โอ้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะวิถีชีวิตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างแน่นอนนะคะแล้วมันก็จะเข้าไปสู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณ มีอะไรเข้ามากระทบในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานหรือการใช้ชีวิตที่แปรเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดจุดสมดุลในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามาไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน เขาจักรวาลเขาจะจัดสรรให้คุณลงตัวในแบบของคุณนะคะ แต่ละคนก็มีแบบ ไม่เหมือนกันแต่เขาก็จะจัดสรรให้มันอยู่ในรูปแบบที่เหมาะกับดวงใครดวงคนนั้นนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆดวงนี้การทำนายนี้ก็ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดูจากภาพรวมดูจากดาวจรและก็ดูจากพลังงานนะคะของไพ่อย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ทำอะไรให้มีสติรอบคอบเพราะคุณเป็น Emperor เนี่ยนะคะไม่ต้องกลัว แต่มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะแล้วอยู่ในจุดที่ดี จุดที่สมดุลนั่นเอง เพราะฉะนั้น จงมีความสุขในจุดที่เราเป็นก่อนนะคะ ไม่ต้องสร้างความเครียดให้กับตัวเอง ช่วงนี้ถ้ามีความเครียดอะไรก็พยายาม ไม่คิดถึงมันก่อนนะคะปล่อยวางไปบ้างนะคะแล้วอะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนแต่ถ้า ถึงจุดที่จะต้องแก้ไขละแก้ไขได้เราก็อย่าปล่อยผ่านนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำดีๆ จากช่องเราสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ